สวัสดีครับพี่พี่โฟกัสเช่นเคยครับแน่นอนพบกันต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดครับวันนี้จะพาพี่ๆไปชมรถสุดหล่ออีกคันหนึ่งเป็นในส่วนของตัวรุ่นท็อปสุดของ Everest เลยนะคันนี้คือ Everest รุ่น Platinum วี ซิก Turbo ด้วยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะเครื่องยนต์ วี หก นะครับเป็น ในส่วนของพละกำลังที่มีถึงสองร้อยห้าสิบแรงม้าหกร้อยนิวตันเมตรนะครับเครื่องยนต์เป็น นำเข้าจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ รถยนต์เนี่ยเราจริงๆรุ่นนี้เราจะผลิตประกอบให้กับต่างประเทศแต่นะครับด้วยความต้องการของ พี พี เอฟ ซี ของชาวไทยเราก็ทาง Ford ก็เลยจะจำหน่ายมาให้ในราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเนาะ แน่นอนครับตัวนี้คือตัวท็อปสุดแล้วในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับในเรื่องของระบบพละกำลังการขับเคลื่อนนะครับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time four wheel drive นะครับมาด้วยพละกำลังที่การขับเคลื่อนที่ดีที่สุด ระบบการขับเคลื่อนที่ดีที่สุดมากับรถยนต์ Ford ที่เป็นรุ่น Raptor ด้วยนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่มีครบทุกอย่างและมีอะไรบ้างอาจจะพาพี่ๆไปดูทีละจุดเลยวันนี้มาดูตอนแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของสีนะครับสีอันนี้คือสีเทา เอ เอ็ม จี นะหรือสีเทาทรายนะครับเป็นเทาออกแนว dark ๆหน่อยนะครับเป็นงานเปลี่ยนสีโดยการ wrap สติกเกอร์นะ wrap สติกเกอร์ก็มีหลายเกรดนะเกรด พี อี ที เกรด ที พี ยู นะครับอันนี้ก็เป็นเกรด พี อี ที นะครับก็อยู่ที่การรับประกันสามปีถึงห้าปีขึ้นอยู่กับ ตัวเกรดที่ลูกค้าเลือกเนาะแพลทินัมแน่นอนครับมีตัวหนังสือว่าแพลทินัมอยู่ด้านหน้าแน่นอนนะครับแพลทินัมตัวนี้มาจากโรงงานแล้วแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะไม่มีให้นะครับส่วนกระจังหน้านะครับมีการเปลี่ยนไปนะจากกระจังหน้าเดิมที่เป็นตัวรูปไข่เนาะก็ใส่เป็นกระจังหน้าของงาน Victor นะครับแล้วก็เลือก custom ได้นะครับสีสามสีตรงนี้ขึ้นอยู่ความชื่นชอบพี่ๆสามารถ เนรมิตได้เลยนะครับบอกมาเดี๋ยวจะหาให้นะครับสีถ้าหาให้ได้ก็จะหาให้นะครับแต่ถ้าสีหาไม่ได้ก็อาจจะ หาสีที่มันใกล้เคียงที่สุดนะครับส่วนตัวม้านะครับเลือกได้สามเลเวลอันนี้คือเลเวลที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีสามขนาดนะครับเล็กกลางใหญ่ตัวนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับครอบอยู่บนบริเวณเหนือกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับเป็นกล้องที่มุมมองแบบ Bird Eye View สามารถมองรถได้รอบคันนะครับเวลาเราเข้าที่แคบพื้นที่ที่มีความจำกัดนะครับมันจะเปิดมุมมองแบบสามร้อยหกสิบองศาบริเวณหน้าจอกลางตัวรถให้เราด้วยนะครับ ความหล่อของเขาเนี่ยมีความพรีเมียมมาด้วยในเรื่องของตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบ Stop and Go นะครับขับตามคันหน้าเบรกตามคันหน้าให้เราได้ด้วยเนาะสำหรับตัวระบบตรงนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าถึงจะเป็นตัวรุ่นท็อปก็จะมีแค่สี่จุดนะครับด้านหน้าสี่จุดด้านหลังสี่จุดพร้อมด้วยในส่วนของระบบเขาเรียกว่าระบบป้องกันการชนด้านหน้าและป้องกันการชนด้านหลังมีครบทุกอย่างนะครับมีระบบป้องกันให้ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะและในส่วนของตัวชุดด้านหน้าก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็น Victor ที่บอกไปแล้วก็ใส่สเกิร์ตเป็น Victor เช่นเดียวกันสามารถเลือกได้นะครับสามารถจะใส่เป็น เอ เค ซี Rider Rendon ก็ขึ้นอยู่ความชื่นชอบของพี่ๆเลยนะชื่นชอบแบบไหนรุ่นไหนสามารถใส่ได้เลยเนาะส่วนด้านข้างนะครับคันนี้เนี่ยเนาะ ไฟในผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะไฟเนี่ยไฟพูดไปหลายคลิปแล้วไฟที่มีความชาญฉลาดอย่างไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับและตัวรถของเขา feeling รถเนี่ยคันนี้เป็น feeling รถเดิมๆเลยนะ feeling รถเดิมๆเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะครับแพลตินัมเนี่ยจะได้ล้อแม็กจากโรงงานคือขอบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะขอบยี่สิบเอ็ดนิ้วก็มันก็จะใหญ่เนาะเป็นความเรียบหรู luxury เลยแต่คันนี้ พี เอฟ ซี บอกว่าขอเป็นแนวสไตล์โหดๆหน่อยนะเพราะเป็นสไตล์ออกแนวออฟโรดนะครับก็ใส่ล้อที่มีขนาดเล็กลงมานิดนึงเป็นงานโอ้โห Oasis นะครับเป็นก้าน วาย สีเทากันเนาะ เปลี่ยนยางเป็นยางที่มันดูดุดูโหดเพิ่มมากขึ้นเป็นยางของ Toyota Open Country เป็นยาง Rocket Terrain นะครับซีรีส์ สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ feeling รถยังเดิมๆนะครับเปลี่ยนแค่ในเรื่องของระบบตัวล้อแม็กกับยางเพราะว่าล้อแม็กที่มาจากโรงงานเป็นเป็นล้อแม็กแม็ก Luxury นะเป็นขอบยี่สิบเอ็ดพร้อมด้วยยาง Highway Terrain ก็เปลี่ยนในเป็นแบบสไตล์ที่มันดูโหดดูดุขึ้นมาอีกนั่นเองก็เป็นสไตล์ของยางโตโยนั่นเองเนาะสุลต่านแต่ถ้าได้เบรกนี่หล่อเลยนะคันนี้นะ วี หก มีเหมือนเดิมครับแล้วก็ใส่ไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์นะครับอยู่บริเวณด้านหน้าแล้วก็บริเวณกระจังหน้าด้วยนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหล่อของตัวรถได้หลายองศาเลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นงาน สกู๊ปของ Raptor นะอันนี้เป็นแปะไว้เฉยนะพี่ๆไม่ได้เจาะเพราะว่าถ้าเป็นตัว Raptor จริงเขาจะมีการเจาะฝากระโปรงไปแล้วก็ใส่ไฟแก๊ปด้านบนเนาะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองเพิ่มความหล่อและความสไตล์ออฟโรดเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะทำให้รถมันดูดุดันมากยิ่งขึ้นด้านข้างก็เป็นงาน wrap ฟิล์มนะฮะ wrap ฟิล์มทั้งหมดเลยเนาะคันนี้แต่งแบบแนวคุมโทนนะครับ ด้านท้ายด้านท้ายมีไฟ signature อยู่แล้วพร้อมด้วยไฟคาดท้ายที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่นี้ก็จะเหลือแค่ประมาณครึ่งเดียวนะครับอีกตัวข้างบนจะไม่มีนะครับมันจะมาแค่ครึ่งบริเวณด้านล่างของตัวอักษรนะครับแล้วก็แพลตินัม นะครับด้วยกิมมิคของเขามีมาอยู่แล้วแพลตินัมตรงนี้แล้วก็คำว่าเอเวอเรสต์จะอยู่ด้านล่าง นี่ครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมด้วยชุดงานสเกิร์ตจากตัว Victor เวอร์ชันที่สองนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเพิ่มเติมในความหล่อก็คือ แต่งด้านในเนาะด้านในเนี่ยเราเราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมในเรมิตเป็นในส่วนที่เรียกว่างานชุดของลาย Kevlar นะครับเป็นลาย Kevlar ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป นะบริเวณพวกคอนโซลกลางนะครับแผงแอร์นะฮะแล้วก็ ชุดตรงพวงมาลัยนะแล้วก็บริเวณแผงบอร์ดต่างๆเนาะทำให้รถมันดูหล่อมากขึ้นแล้วก็ ระบบเบาะของเขาเนี่ยมันปรับได้สิบระดับอยู่แล้วนะครับปรับได้สิบระดับอยู่แล้วมันก็เพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของการใช้งานนะฮะ นี่เลยเบาะเนาะอย่างที่บอกไปเบาะเนี่ยเขามีแอร์เป่าก้นให้ด้วยสำหรับรุ่นแพลตินัมนะครับคือความเรียบหรู luxury เนี่ยมีมาเยอะมากสำหรับแพลตินัมสำหรับพี่ๆที่อยากจะลองมาลอง test ได้หรือมาดูรถตัวจริงก็สามารถทักหาได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ศูนย์เก้าแปด สี่ห้าหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับหรือคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างก่อนก็ได้เพื่อที่จะมาดูว่ารถยนต์ Ford Everest แต่ละรุ่นเนี่ยมันมีรุ่นไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะหรือจะได้เลือกรับโปรโมชั่นต่างๆก็สามารถพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
You spin, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in paradise. Mm, every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow.